เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้ตัวรู้กายรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเอง ให้ต่อเนื่องกัน สักพักระยะหนึ่งเสียก่อนตามความเป็นจริง เราต้องเจริญสติตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทุกอิริยาบถ อันนี้เป็นการย้ำเป็นการเตือน ให้ทุกคนได้น้อมเข้าไปสำรวจตัวเรา ด้วยการ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทุกลมหายใจเข้าออกของเราให้ต่อเนื่องกัน ตามความเป็นจริงเราก็หายใจอยู่แล้วแต่เราขาดการ สร้างความรู้สึกรับรู้ที่ต่อเนื่อง ไปด้วยน้อมสำเหนียก มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเรา สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆให้ทั่วท้องสัก 2-3 เที่ยว ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆที่เกิดจากจิตหรือว่าเกิดจากขันธ์ห้าหรือว่าความฟุ้งซ่านต่างๆก็จะดับไป กายของเราก็สงบระงับรู้สึกว่าสบายขึ้นมา เราก็พยายาม กระตุ้นความรู้สึกให้ต่อเนื่อง นั่นแหละเป็นการเจริญสติ เอาตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ถ้าเรา เข้าใจของการเจริญสติ ความรู้ตัวรู้กายแล้วก็รู้จิต รู้ให้เท่าทันจิตเวลาจิตก่อตัวเวลาจิตเกิด เวลาความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิต ถ้าเรามีสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน เราก็จะรู้การเกิดการดับของจิตการเกิดการดับของความคิด จิตกับความคิดเขาเข้าไปรวมกันจนเป็นสิ่งเดียวกันไปด้วยกันได้อย่างไรนี่แหละโมหะ ความหลงอย่างลุ่มลึกเลยทีเดียว หรืออวิชชาโมหะไม่รู้ตรงนี้ ก็ทำให้เกิดอัตตาตัวตน ทำให้เกิดเป็นธาตุของอารมณ์ธาตุของกิเลส แม้ตั้งแต่ตัวจิตที่ชัดเจนเราก็ยังรู้ต้นเหตุยังไม่ได้เลย จิต ความปกติของจิตความสงบความว่างเป็นอย่างไร จิตที่สงบปราศจากกิเลสเป็นอย่างไรปราศจากความยึดมั่นถือมั่นปราศจากการเกิดเป็นอย่างไร เรารู้ตั้งแต่เมื่อเขาเกิดแล้ว ไม่รู้ตัวตนของเขาจริงๆตัวตนก็คือความว่างนั่นแหละ ในความว่างนั้นมีดวงจิตอยู่ แต่ จิตยังเกิดด้วยหลงด้วย จิตของคนทั่วไปนั้นมีตั้งแต่ความทะเยอทะยานอยาก ตามหน้า ไม่อยากมากก็อยากน้อยอยากมีอยากเป็นอยากไปอยากมาไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากมา แม้ตั้งแต่อยากจะรู้ธรรมอยากจะได้ธรรม ตามหลักธรรมแล้วท่านให้ละความอยากให้ดับความอยากเถอะ เจริญสติเข้าไปดับความอยาก เราดับความอยากได้จิตก็จะสงบลงไปเอง ไม่ว่าอยากในรูปในรสในกลิ่นในเสียง เราต้องทำความเข้าใจหมดทุกเรื่อง ยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายหลับตาลืมตา ต้องมี สติรู้จิตอยู่ตลอดเวลา จนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ จนจิตของเราคลายออกจากความคิดหรือว่าคลายออกจากขันธ์ห้า ซึ่งภาษาธรรมะท่านเรียกว่ารอบรู้ในกองสังขารของตัวเราเอง กองสังขารในขันธ์ห้า ถ้าเราสังเกตเห็นจิตกับความคิดเขาเข้าไปร่วมกันเขาก็จะแยกออกจากกัน เราก็จะเข้าใจในเรื่องอัตตาในเรื่องอนัตตาเข้าใจในเรื่อง อนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริง เปิดทางให้เพียงแค่เริ่มต้นของการที่จะเดินปัญญาเข้าสู่วิปัสสนา การทำความเข้าใจต้องขยันหมั่นเพียร อะไรเกิดขึ้นมา ต้องหมั่นชำระสสางกิเลสจากจับจับไปหาละเอียดอีก ทุกคนก็มีบุญกันอยู่แล้ว ก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกันให้ถูกทางถูกวิธี ไม่ใช่ว่าเราจะไปนึกเอาไปคิดเอาว่าจะเป็นอย่างโน้นว่าจะเป็นอย่างนี้อันนั้นมันเป็นปัญญาโลกีถึงจะพิจารณาในธรรมก็ช่างเถอะ แต่ก็ยังเป็นปัญญาโลกีอยู่ภูมิธรรมมีปัญญาธรรมมีแต่ภูมิจิตไม่มี เราต้องให้ได้ทั้งภูมิจิตภูมิปัญญา จิตต้องหนักแน่นเป็นเอกเป็นหนึ่งไม่หลง ไม่เป็นทาสของอารมณ์ไม่เป็นทาสของกิเลส กิเลสเกิดขึ้นได้อย่างไรเราก็ต้องพยายามดับพยายามกำจัด ทำความเข้าใจกับกายของเรานี้เสีย ถ้าไปแสวงหานอกกายแล้วหาไม่เจอโรค เราต้องหาอยู่ในกายของเรา เจริญสติเข้าไปน้อมดูอะไรคือรูปธรรมอะไรคือนามธรรม จิตกับกายเขาก็อาศัยกันอยู่ โลกกับธรรมก็อาศัยกันอยู่ สมมุติกับวิมุตติก็อาศัยกันอยู่เราก็รู้ด้วยการเจริญสติเข้าไปแยกแยะรู้ด้วยลักษณะอาการที่แท้จริง ตามทำความเข้าใจให้ได้มันพร่ำสอนจิตของตัวเราเองตลอดเวลา สักวันหนึ่งเราก็จะเข้าใจในชีวิตในหนทางเดินของเรา การชำระสะสางกิเลสการสร้างบารมี พวกเราทุกคนก็พากันสร้างมาตั้งแต่ภพก่อนๆจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้การผ่านเวลาได้รับการศึกษาได้รับการเรียนมีความรับผิดชอบผิดถูกชั่วดี เราก็รู้ละอายเกรงกลัวตบะ มีความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย ทีนี้การฝึกหัดปฏิบัติการแยกรูปแยกนามการเจริญสติที่ต่อเนื่อง เรามาขาดกันอยู่ตรงนี้นี่เองเราต้องพยายาม หมั่นสังเกตดูอยู่บ่อยๆไม่ใช่ว่าไปนึกเอาไปคิดเอา การนึกการคิดนั้นเป็นปัญญาทางโลกีการศึกษาเราเรียน เป็นการศึกษาเราเรียนในระดับของสมมุติ อาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมุติแต่ในหลักธรรมแล้วเราต้องคลายความหลงออกให้ได้เสียก่อนแยกรูปแยกนามให้ได้เสียก่อน เราตามทำความเข้าใจถึงจะรู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วย นี่แหละถึงจะเป็นบุคคลที่เข้าวัด ทำกายให้เป็นวัดทำจิตให้เป็นพระ เจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระอยู่บ่อยๆเราไม่รู้ต้นเหตุเราก็ใช้สมถะดับเอาไว้ จิตเกิดเมื่อไหร่ เราดับตั้งแต่เขาก่อตัวนั่นแหละ การเกิด ไม่อยากจะเกิดต้องดับความเกิดให้สั้นลงจนให้มันหมดไปจากจิตใจของเรา จิตของเราเป็นทาสของกิเลสเราก็พยายามละกิเลสเสีย เกิดจิตเกิดความอยากเกิดความโลภความโกรธเราก็พยายามละความโลภละความโกรธ ด้วยการเจริญพรหมวิหารความเมตตาเข้าไปทดแทน จิตของเรามีความตนีเหนียวแน่นเราก็พยายามละความตนีเหนียวแน่นด้วยการบริจาคด้วยการให้ จิตของเรามีความโกรธเราก็รู้จักให้อภัยทานอโหสิกรรม ทุกคนได้ศึกษาได้เล่าเรียน กันมาหมด การได้ยินได้อ่านได้ฟังทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมแต่การลงมือที่จะรู้ต้นฐานต้นเหตุของจิตแห่งแท้จริงนั้นว่าเขาเกิดอย่างไรความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตลักษณะอย่างไร ตรงนี้แหละเราต้องพยายามเพิ่มความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้มากๆตั้งแต่ตื่นขึ้นมาช่วงใหม่ๆถ้าเกียจคร้านในการเจริญสติก็ยากที่จะเข้าใจ คนที่จะเข้าถึงธรรมะได้เข้าถึงธรรมได้ อะไรคือธรรมก็คือดวงจิตของเรานั่นแหละธรรมชาติภายในธรรมชาติภายนอก จิตที่ไม่มีกิเลสจิตที่ไม่เกิดเขาก็สะอาดสว่างโล่งโปร่งอยู่อย่างนั้นแหละ แต่เวลานี้จิตของเราทั้งหลงด้วยทั้งเกิดด้วยทั้งยึดมั่นถือมั่นด้วยทั้งเป็นธาตุของอารมณ์ทั้งเป็นธาตุของกิเลสด้วย เราต้องพยายามสะสางออกทีละเล็กทีละน้อย จนกว่าจะเข้าสู่ความบริสุทธิ์เหมือนเดิมนั่นแหละเข้าถึงฐานเดิมของจิตที่แท้จริงนั่นแหละท่านถึงบอกว่าถ้ามีทิฏฐิมีมานะมีปัญญามากมายถึงขนาดไหน ก็อย่าเพิ่งเอามา โต้แย้งให้เดินตามทางที่พระพุทธองค์ท่านได้ชี้แนะแนวทางเอาไว้ให้ด้วยการเจริญสติ และด้วยการ เจริญพรหมวิหารให้มากๆเจริญสติเข้าไปคลายความหลงให้ได้เสียก่อนแยกรูปแยกนามได้ เราก็หมดหนทางสงสัยทันที มีตั้งแต่ตามทำความเข้าใจให้รู้แจ้งเห็นจริง บุคคลมีสติมีปัญญาฟังนิดเดียว การเจริญสติเป็นอย่างนี้การดับการละ จิตที่ปราศจากจิตกิเลสเป็นอย่างนี้กายวิเวกจิตวิเวกเป็นอย่างนี้ เราต้องทำความเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องไปให้คนอื่นเขาพร่ำสอนเราเราสอนตัวเองตลอดเวลาแก้ไขตัวเองตลอดเวลาจะทำอะไรไม่ทำด้วยความอยากที่เกิดจากจิตเกิดจากกิเลส เราทำด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติด้วยปัญญาปัญญาอะไรที่เราจะไปใช้อย่างนี้ปัญญาโลกีของเรามันเต็มเปี่ยมเต็มจนล้น ทำอย่างไรปัญญาธรรม ถึงจะมีถึงจะเกิดนี่แหละก็น้อมเข้าไปดูเข้าไปรู้อย่าปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา ทุกลมหายใจเข้าออกมีค่ามากมายมหาศาลกันอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองก็ต้องพยายามกันเราไม่ถึงวันนี้เราก็ต้องถึงวันพรุ่งนี้ตราบใดที่เรายังแสวงหาอยู่ เรารู้ไม่ทันต้นเหตุเราก็ดับเสียดับแล้วก็วางสังเกตใหม่ ดับแล้วก็วางสังเกตใหม่ แล้วก็รู้จักสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องไม่ใช่ว่าจะไปนึกไปคิดเราไม่ใช่ว่าเกิดความทุกข์ทีถึงจะเข้าไปดูที เราดูทุกเรื่อง กายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกหูตาจมูกลิ้นกายเป็นทางผ่านของรูปรสกลิ่นเสียง วิญญาณของเรานั้น เป็นอย่างไรบ้างเวลาตากระทบรูปหูกระทบเสียงลิ้นกระทบรส เราก็จะได้ฟังธรรมะอยู่ตลอดเวลารูปรสกลิ่นเสียงก็จะเป็นอาจารย์สอนธรรมะให้เราถ้าเรามีสติคอยตรวจสอบจิตของเราตลอดเวลา สติของเราถ้ายังแยกรูปแยกนามไม่ได้ส่วนมากก็มีตั้งแต่จะพลั้งเผลอ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างให้ต่อเนื่อง เราต้องสร้างให้ต่อเนื่องตามทำความเข้าใจไม่ให้คลาดสายตาของสติปัญญาได้แม้ตั้งแต่ เสี้ยววินาทีเลยนอกจากเราจะนอนหลับ จนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ก็ต้องพยายามกันนะ ไม่ว่าญาติโยมไม่ว่าพระวชีทุกคนก็ฝักใฝ่ในบุญกันทั้งนั้นที่ได้เสียสละเวลามา ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็ไปสร้างไปสานต่ออยู่ที่บ้านทำอยู่ที่บ้านทำบ้านให้เป็นวัดทำบ้านให้เย็น อยากจะมีโอกาสก็อยากจะมาวัดก็มาเปลี่ยนบรรยากาศมาเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนสภาวะสถานที่ ก็ต้องพยายามกันเรานี้ก็เจริญธรรมเป็นเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอา นี่เพียงแค่เราให้ฟัง